Talk Together.
คุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยากันนะคะ ซึ่งเราก็ยังคงพูดคุยเกี่ยวกับโครงการยุทธศาสตร์ในการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลินดาเกณฑ์มานะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะ เรียกว่าโครงการสนับสนุนสื่อวีดีทัศน์ประกอบการเรียนการสอนเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครูให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก หรือว่า DLTV นั่นเองนะคะสำหรับโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งโครงการในโครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ก็เป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูให้กับโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกล
เรามีวิธีช่วยเหลือในรูปแบบของสื่อการเรียนการสอนยังไงบ้างคะ
เราจะให้ คณะครุศาสตร์นะคะซึ่งเป็นคณะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการผลิตสื่อการเรียนการสอน
ค่ะ
ร่วมกับโรงเรียนขนาดเล็กในจังหวัดสมุทรสาครนะคะผลิตสื่อการเรียนการสอนในวิชาต่างๆนะคะเพื่อที่จะนำไปส่งให้กับโรงเรียนที่ห่างไกลออกไปนะคะได้ใช้ประกอบการเรียนการสอน
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการผลิตสื่อเสริมประกอบการเรียนการสอนก็แปลว่าสื่อที่ใช้นั้นอาจจะไม่ใช่เนื้อหาสาระที่อยู่ในรายวิชาของ
อ๋อ
ในห้องหรือว่าในชั้นเรียนนั้นๆแต่เป็นสื่อที่เสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจในรายวิชาใดรายวิชาหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ทำมาทุกปีเช่นเดียวกันค่ะเราเรียกว่าโครงการสนับสนุนสื่อวีดิทัศน์ประกอบการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนห่างไกลที่ขาดแคลนครูค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเราไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ผ่านนิทานสนุก เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
Long time no see. Glad to see you here. Where you going?
โครงการสื่อ DLTV นั้น มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการ ขับเคลื่อนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยใน 3 จังหวัดด้วยกัน 1. จังหวัดกรุงเทพมหานคร 2. จังหวัดสมุทรสาคร และ 3 จังหวัดสุพรรณบุรี โดยกลุ่มเป้าหมายนั้นจะประกอบไปด้วย อาจารย์ผู้สอน บุคลากร และบัณฑิตครูที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา โดยในโครงการดังกล่าวนั้น จะเป็นการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู เสริมสร้างการจัดการเรียนการสอน และเสริมสร้างการเรียนรู้ในทักษะ แห่งศตวรรษการเรียนรู้ที่ 21 ที่จำเป็นต่อผู้เรียนในสถานศึกษา ทั้งโรงเรียนในขนาดเล็ก รวมถึงมหาวิทยาลัยจะดำเนินการขยายผลให้แก่สถานศึกษา ทั้งในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในส่วนของการดำเนินการนั้นทางมหาวิทยาลัยมีการกำหนดนโยบายเพื่อการขยายผลลงสู่สถานศึกษาในทุกแห่งหนที่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืนตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยต่อไป
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นความตั้งใจนะคะแล้วก็ทุ่มเทของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในการช่วยกันผลิตสื่อวีดีทัศน์ให้กับโรงเรียนห่างไกลนะคะนอกจากนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยายังได้ปรับการเรียนการสอนสู่ Smart University เรามาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะอาจารย์ว่าการปรับรูปแบบทิศทางไปสู่ Smart University ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะขณะนี้เราใช้คำว่า Smart University เนี่ยความหมายก็แปลว่าเรากำลัง จะเร่งพัฒนาให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพนะคะนั่นคือประการที่1
ค่ะ
Smart ประการที่1ก็คือสร้างมหาวิทยาลัยคุณภาพ ประการที่2ก็คือสร้างบัณฑิตหรือว่าผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ
ค่ะ
และประการที่3ก็คือสร้าง พัฒนาอาจารย์และก็บุคลากรที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ทั้ง3อย่างนี้ประกอบกันเนี่ยเราก็เรียกว่าการสร้างให้มหาวิทยาลัยนั้นเป็น Smart University นะคะ
อืม
โดย Smart ทั้ง3ประการเนี่ยค่ะเราจะอยู่ภายใต้แผนการพัฒนาของมหาวิทยาลัยเนี่ย5ด้านนะคะ
ค่ะ
ด้านที่1ก็คือการ พัฒนา หลักสูตรให้ Smart ของเราเนี่ยก็คือ4ปีก็จะพัฒนาครั้งหนึ่ง 4-5 ปีก็จะพัฒนาครั้งหนึ่งก็จะทำให้หลักสูตรทุกหลักสูตรเนี่ยค่ะทันสมัยนะคะเนื้อหาสาระรวมไปจนถึงรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนก็จะต้อง
ค่ะ
smart ด้วยนะคะสื่อการเรียนการสอนวิธีการเรียนการสอนก็ต้อง smart นะคะ เราก็เรียกว่าหลักสูตรที่ smart นอกจากนี้นะคะในเรื่องของการพัฒนาครูบาอาจารย์นะคะก็ต้องพัฒนาให้ครูบาอาจารย์นั้นก้าวสู่การเป็น
ค่ะ
Smart Teacher สร้างศักยภาพในเรื่องของเชิงวิชาการนะคะยกระดับคุณภาพของตัวเองรวมทั้งบุคลากรสายสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ค่ะก็คือ Smart University ก็ยังจะต้องประกอบไปด้วยเรื่องของโครงสร้างเรื่องของสถานที่เรื่องของห้องเรียนเรื่องของสื่อ รายละเอียดต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเราก็จะเน้นนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้มากขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นด้านที่1นะคะเรื่องของยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ด้านที่2ก็คือเรื่องของการ พัฒนางานวิจัยสร้างนวัตกรรมแล้วก็นำสู่การพัฒนาท้องถิ่นภายใต้โครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะ
นะคะส่วนด้านที่3ก็จะเป็นเรื่องของการบริการวิชาการสู่สังคมหรือว่าการพัฒนาท้องถิ่นนั่นแหละเมื่อครูบาอาจารย์เรานักศึกษาของเราเนี่ยผลิตงานวิจัยที่ มีคุณภาพ แล้วก็สามารถแปลงงานวิจัยนั้นเป็นนวัตกรรมได้ เราก็เน้นให้อาจารย์แล้วก็นักศึกษาของเราค่ะนำทั้งสองอย่างนี้ลงไปพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างความ smart ในเรื่องของการให้บริการวิชาการ หรือว่าการพัฒนาท้องถิ่น ส่วนด้านต่อมาก็คือเรื่องของการบริการวิชาการในเรื่องของการสร้างสรรค์ ภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะก็เป็นผู้นำทางด้านศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ
ต่อไปค่ะด้านที่5นะคะก็คือเรื่องของการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยด้วยหลักธรรมาภิบาลนะคะซึ่งทั้ง
ค่ะ
5 ด้านเนี่ยค่ะเราก็จะเน้นการบริหารจัดการแนวใหม่ก็คือการใช้เทคโนโลยี ที่ทันสมัยเข้ามาใช้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าแนวทางการก้าวเข้าสู่การเป็น Smart University ค่ะ
โอ้โฮนั่งฟังอย่างนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์ คิดว่าน่าจะมีคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าใครที่กำลังจะเตรียมตัวเป็นน้องๆนักศึกษานะคะสนใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาอาจารย์ฝากข้อมูลไว้กับรายการหน่อยนะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อด้วยค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้ก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง แล้วก็ประชาชนที่สนใจนะคะที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาว่า มหาวิทยาลัยของเราณขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมไว้รองรับในการจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันนี้อย่างเพียบพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณาจารย์แล้วก็บุคลากรรวมไปจนถึงเรื่องของอาคารสถานที่แล้วก็ห้องปฏิบัติการต่างๆนะคะสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยนะคะเราเชื่อมั่นได้ว่าทั้งหมดที่เราได้พัฒนามานี้ค่ะจะสามารถ ช่วยในการพัฒนาหรือว่าสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปสู่สังคมได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะและในวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลินดาเกณฑ์มาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ